GPS Motorsport
นะคะ Off-Road Trophy ค่ะคุณผู้ชมมากันที่คู่แรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ รุ่น Open B ชิงอันดับ 3 ค่ะ วันนี้หมายเลข
มาถึงช่วงมอเตอร์สปอร์ตก็เป็นรายการแข่งขันออฟโรดโทรฟี่
9 จะเจอกับหมายเลข 93 ต้องบอกว่าโชติศิลป์รัตนวราหะ แล้วก็กนกศักดิ์รัตนกุสุมเนี่ยเป็นถึงอดีตแชมป์ประเทศไทยนะคะวันนี้ต้องมาเจอกับ
2013 สนามที่ 5 ซึ่งเป็นสนามรอบตัดเชือก และประกาศผล
93 กิรศักดิ์แสงจันทร์และพานุพงษ์
ผู้ที่ได้รับชัยชนะประจำสนามสุดท้ายแห่งปี
แสงขออภัยนะคะแสงอินและพานุพงษ์แสงอินค่ะเอาละค่ะกรรมการตีธงปล่อยตัวไปแล้วค่ะคุณชาญชัย
ในรุ่นที่เหลือจากสัปดาห์ที่ผ่านมาละค่ะ และรุ่นที่เหลือนี้
ครับโชติศิลป์รัตนวราหะทีมซันคลีนดีฟาสรันสต็อปทีมนี่เป็นแชมป์ประเทศไทยไปแล้วนะครับ
จัดเป็นรุ่น สถานพิภพกันทีเดียว โดยเริ่มประจันบานกัน ในรุ่น Open B
ขณะนี้ เรียกว่าเล่นกันเพื่อเอาที่3เท่านั้นแต่ว่าเป็นแชมป์ประเทศไทยคันที่ตามหลังอยู่แล้วท่านผู้ชมครับอยู่ที่ซ้ายมือของท่านผู้ชม
เริ่มจากการชิงดำ ระหว่างอันดับที่ 3 และ
และเป็นการชิงกันในรุ่น Open B หลุดโลก B ครับ
4 ของรถหมายเลข 9 โชติศีล รัตนวราหะ
สนามนี่
และกนกศักดิ์
ยาวมากนะในสนามนี้และเป็นศึกคุณมหาภัย
รัตนกุสุม ว่าที่แชมป์ประเทศไทยประจำปีนี้กับรถหมายเลข
เขาบอกว่าสนามนี้อาจจะต้องเห็นรถเนี่ยบินเยอะขึ้นมากกว่าสนามที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าโค้งนั้นจะไม่เป็นโค้งดักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดีๆวันนี้รถแต่ละรุ่นอาจจะบินให้คุณผู้ชมเห็นแต่เวลาลงนี่ต้องลงเบาๆหน่อยไม่งั้นหัวใจจะวายนะคะ
93 ของกิรศักดิ์แสงอิน และพานุพงษ์แสงอิน ซึ่งแม้ว่ารถหมายเลข 9 จะชวดการชิงตำแหน่งแชมป์สนามไปอย่างน่าเสียดาย
มีโค้งมรณะหลายโค้งนะครับแล้วก็
เนื่องจากรถมีปัญหาตั้งแต่รอบคัดเลือก
มีเนินบิน
แต่ก็สามารถคว้าอันดับที่
นี่ 4 เนินบินเต็มๆครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่ารถยนต์ออฟโรดต้องบินได้เท่านั้นจะเป็นผู้ชนะครับ
3 ของสนามไปได้ในที่สุด โดยยังมีคะแนนรวมทั้ง 5 สนาม
ออกแล้วเริ่มแล้วมาแล้วมาแวว
เป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์ประเทศไทยอยู่ และถือว่า
มาแววอันนี้เป็นเนินเขย่าไส้คุณโอเนินเขย่าไส้ไส้ทะลุคอหรือเปล่าโชติศิลป์เมื่อกี้ผ่านเนินทะลุไส้ไปแล้วและตอนนี้เป็นการวนรอบสองท่านผู้ชมครับวนรอบที่สองและกำลังเข้าไปใน
เป็นการครองแชมป์ประจำปีถึง 2 ปีซ้อนได้สำเร็จ
นี
ตรงจุดส่ตาร์ทครับ
อันนี้เป็นบ่อโคลนนะคะคุณชันชัย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านสำคัญเหมือนกันนะคะ ที่จะสร้างความลำบากใจให้สำหรับนักแข่งด้วย แต่ว่าเป็นการโชว์สมรรถนะรถยนต์ของพวกเขาอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแข็งแกร่งของช่วงล่างนั่นเองนะคะ
ธีรศักดิ์แสนอินธีรศักดิ์แสนอินนี่เคยคว่ำมาแล้วนะครับ
มาแล้วค่ะ
กระโดดตีลังกามาแล้วยิมนาสติกดูแยงๆแต่ว่ายังนำแชมป์ประเทศไทยปีนี้อยู่นะครับแชมป์ล่าสุดครับ
เดี๋ยวยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเป็นแชมป์ประเทศไทยในปีนี้นะคะ แต่ว่างานนี้ได้ที่3ก็เอานะนะคะ
ดูนะครับกระโดดทีสองเดินกระโดดทีสองเดินต่างฝ่ายแต่ยังไม่พลาดครับโค้งมรณะว่ายังไงดึงเบรกมือปั๊บเรียกว่าเดินทะลุไส้เลยโอ้ย
เอาละค่ะ เอาละค่ะช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะโค้งสุดท้ายมาลุ้นกันดูนะคะ
จุก
ว่าโชตินั้นจะสามารถ ชิงอันดับที่3ได้กับทางด้านของกิรศักดิ์ได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าด้วยความเป็นศักดิ์ศรีของแชมป์ประเทศไทยเนี่ยนะคะแหมได้ที่3ก็ยังดีกว่าได้ที่4หมดเวลา ไปแล้วนะคะ
ก็ต้องถือว่าแบเบอร์น้องโอ
โอ้โห ใช่ค่ะ
แบบนี้
ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดกันต่อนะคะคุณผู้ชมรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Open B นะคะชิงชนะเลิศรถหมายเลข
ส่วนการชิงแชมป์ประจำสนามที่
21 ค่ะพบกับรถหมายเลข 68 นะคะ 21 สุทธารักษ์พิมพ์เมืองทอง
5ระหว่างรถหมายเลข 21 โดยสุธารักษ์พินเมืองทอง
และพันธสิทธิ์วงสุขนะคะ
ซึ่งปีนี้
เจอกับ
ถือว่าได้มีโอกาสเข้าชิงแชมป์สนามได้เป็นครั้งแรก
ทางด้านของพลดลเมืองชูแล้วก็สังวานเหลืองช่างทองนะคะเอาละค่ะกรรมการส่งสัญญาณแล้วนะคะ
และคู่หู พันพสิทธ์วงสุข
เริ่มตีธงปล่อยตัวไปแล้วคุณชาญชัย
กับรถหมายเลข 68 ขับโดย พลดลเมืองชูและสังวานเหลืองช่างทอง
ซ้ายมือท่านผู้ชมครับรถจิ๋วแต่แจ๋วครับโพลาริสครับ นี่เป็นรถ ที่กำลังดังที่สุดในวงการออฟโรดนะ
หลังจากเชือดเฉือนกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมัน
900 ซีซีเท่านั้นมาสู้กับการ์ตูนครับแล้วทั้งคู่เป็นมือใหม่ที่สามารถเข้ามาได้
ด้วยความจิ๋วแต่แจ๋ว ของฝีมืออย่างสุธารัตน์พินเมืองทอง ที่ต้องการแชมป์แรกชิมลาง
โอ้ย ดูสิว่า
จึงขับเคี่ยวคู่แข่ง
นพดลเมืองชูจะปราบได้ไหม
ที่ถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อย
จะปราบเจ้าจิ๋วเต็ดแจ๋วได้ไหมให้นำไปอย่างนั้นอภิเดชชูประดิษฐ์ทีมเต็นท์รถดูดวงใจเวียงสาสุราษฎร์ธานีเรียกว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับเป็นตัวแทนของชาวรถภาคใต้
ค่ะ
ที่มาคว้ารองแชมป์
โอ้โหเจอ
ประเทศไทยครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะของภาคใต้ครับ
คุณชัยเวลาเจอเนินลูกระนาดนี่มันมันจริงๆนะคะรูดปื๊ดรูดปื๊ดตลอดเอาแล้วค่ะถึงแล้วนะคะ รถหมายเลข 55 โอ๊ย
รถโอ้ยหัวทิ่มเกือบไปนี่ถ้าคอหักตายไปนะใครจะเป็นคนกดนาฬิกา
เดี๋ยว ไม่ เป็นลีลา
ถามหน่อย ขอถามหน่อยนะหมอใครจะกดนาฬิกาเขาไม่ให้คนขับมากดนะ
เป็นลีลา
โอ้ยเกือบไปแล้วนะโอ้ย
ไม่คือไม่ได้คิดเป็นลีลาเฉย
ลีลาเหรอเกือบไปนะประมาทอ่ะ
ไม่ได้พลาดท่าไม่ได้ประมาทอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความตื่นเต้นมากๆนะคะแหม สลับเท้าไม่ทันนะคะ
ใช่
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนแป๊บนึงก็แล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้าอีกผลอันดับ3เป็นของรถหมายเลข9นะคะโชติศรีแชมป์ประเทศประจำปีนี้และอันดับ10เป็นของรถหมายเลข93มาที่คู่ต่อไปค่ะรุ่น
จอยใช้ เร็วไป
Open A
ส่วนการชิงชัยอันดับที่
รุ่นนี้นะคะรถหมายเลข 63นะคะสัมพันธ์ชวศิลป์เซียโตของเรา
3 และที่ 4 ระหว่างรถหมายเลข 14 เจ้าของสมญานาม
ควบรถมากับตระการณ
เจ้าตำนานรถการ์ตูน
หง สาวดีแล้วก็รวมไปถึงนะคะรถหมายเลข14 ชนะสิริพงศ์กับทวิชฐานวร
ของชนะสิริพงษ์ และทวิต ฐานวร กับรถหมายเลข
อันนี้ก็เป็นแชมป์
63 ขับโดยสัมพันธ์ชวศิลป์
ประเทศไทยเหมือนกันนะคะ ทั้งหมายเลข 14 และ
และตระการณหงสาวดี
63 มีศักดิ์ศรีดีกรีเป็นแชมป์ประเทศไทยด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้ว รถหมายเลข 14 ก็ต้องยอมแพ้
ต่างฝ่ายต่างเป็นอดีตแชมป์ประเทศไทยด้วยกันนะครับ
ยกถ้วยรางวัลอันดับที่
แล้วก็คันที่นำไปชวนบู๊เลยสัมพันธ์เจาวศิลป์ครับเมื่อกี้ตีลังกาตาลังกีไปแล้วเรียบร้อยแต่นี่ยังแหยงหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันไม่แหยงด้วย
3ให้กับรถหมายเลข 63ไปอย่างน่าเสียดาย
โอ
เอาละเด็
้ย
พยายามชวนบินแล้วนะหมอ
นี่ต้อง
ชวนชนะสิริพงษ์บิน
ไม่รู้ว่างานนี้นะคะตัวเก่งกับตัวเก๋าเนี่ยใครจะนำกว่ากันนะคะเพราะว่าสองคนนี้ก็เชื่อดเฉือนกันแบบคู่ขี้กันมาตลอดแต่ว่าอันนี้เป็นการชิงในอันดับ 3
โอ้ย โอ้ยสุดยอดนครปฐมครับได้จอมยุทธเจ้าตำนานการ์ตูนอยู่ด้านหน้าครับโอ้ยใส่ทะลุมาแล้วหมออย่างนี้ ไม่แคร์นะเมื่อกี้ตีลังกามาแล้ว
หลายคนบอกอาการน่าเป็นห่วงหรือเปล่านักแข่งเนี่ยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเขามีอุปกรณ์ safety เนี่ยคอยดูแลกันอยู่ตลอดเวลานะคะคุณผู้ชม
อีกทีมเปิดมาทีมพยายามไล่ทีมยูนิคอร์นท้ายกระบวนทอดติดโปรเฟนเดอร์ให้ได้ครับสัมพันธ์เจ้าวสินเจ้าแห่งตำนานโยนครับโอ้
โอ้ย
ย
แม่
โอ้ย
น่าจะทิ้งภาพช้าไว้สักนิดนึงนะคะสัก5
โอ้ย
วิ
ดูนะกับดักไส้ทะลุ อกนี่ทำอะไรไม่ได้เลยอะลูดกันแบบเหมือนไม่มีอะไรเลยโอ้สุดยอดนะ รถการ์ตูนของไทยนี่สามารถลุยไปได้ แต่ดูแล้วจะทิ้งโค้งทิ้งโค้งน่ากลัวน่ากลัวเสียวเสียวแวว
นี่เอาแล้วนะคะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะคะอีกหนึ่งรอบของการแข่งขันนะคะ นี่โอ้โหนะคะแหมเราดูความเร็ แล้วก็ความแรงเนี่ยนะคะ ไม่มีใครยอมใครจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ยังไงจะยอมได้ยังไงเพราะว่าที่3นี่จะต้องเอาให้ได้ฮะเดี๋ยวถึงจะเป็นรองแชมป์ประเทศไทยอันดับ3ไม่ยอมแน่ระหว่างนครปฐมกับระยองครับนครปฐมแซงเข้าไปเจ้าแห่งตำนานออฟโรดครับสัมพันธ์ชาวศิลป์ในหนุ่มสามพรานนครปฐมทิ้งโค้งทิ้งโค้งดึงเบรกมือให้ดีดึงผิดติดกริ้งนะครับเอาละดึงได้ทั้งคู่นี่เป็นอดีตแชมเปี้ยนไม่มีทางโอ้ยเหาะ
อุ้ย
ข้ามมา2ลูกเลยโอ้ย
นะคะทั้งสองคันนี้นะคะ มีเคล็ดลับพิเศษก็คือการใช้วิชาตัวเบาด้วยกันทั้งคู่เลย แต่สังเกตจากนักแข่งแล้วก็ navigator นะคะ
โอ้ย เหาะแล้วเป็นไงเหาะแล้วเป็นยังไง
โอ้ย
รถยนต์ออฟโรดต้องบินได้เท่านั้นครับอยากจะเป็นผู้ชนะและก็ต่างฝ่ายต่างมุดใครพลาดแล้วตกลงมาแล้วกันไลแล้ว
เอาละค่ะโค้งสุดท้ายนะคะ
อ้าวเสียจังหวะใช่
โอ้ ยจังหวะ
ดึงเบรกมือพลาดครับโอ้ยเข้าเส้นชัยไหมครับทำให้สัมพันธ์ชวศิลป์เข้าเส้นชัยไปก่อนครับ
เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราต้องมาดู
โอเวอร์ไปนิดนึงอาจจะมีนะคะโดนตัดโทษไปด้วยนะคะ
ครับ
ในส่วนของคู่นี้
ทำไมครับ
อาราตุสุนิตยสารซีแมคคาและผ้าเบรกจากเบนดิกค่ะ
และอันดับ 4 ครับรถยนต์หมายเลข 14 ธนัทสิริพงษ์และกวิทฐานวรครับได้รับรางวัลเงินสด 3,000 บาทน้ำมันเครื่องปตท.ของรางวัลจากอีซูซุและนิตยสาร
พันชวศิลป์และคุณประการณหงสาวดีค่ะเงินสด 5,000 บาทน้ำมันเครื่องจากปตท.ของรางวัลจากอีซูซุและนิตยสารซี
สด 10,000 บาทน้ำมันเครื่องปตท.ของรางวัลอีซูซุและนิตยสารซีแมคคาครับ
และมาถึงนะคะ อันดับที่1ในรุ่นของออเพนนนท์และยุทธศักดิ์อัครวิบูลย์นะคะ
ลุ้นสนุกสุดมัน
เงินสด
และเตรียมตัวเตรียมใจ
15,000บาท น้ำมันเครื่องจากปตท.
รอพบกับการแข่งขัน Off-Road Trophy 2014 ที่ดูเด็ดเผ็ดมัน
ของรางวัลจากอีซูซุนิตยสารซีแมคคาและผ้าเบรกจากเบนดิกรวมไปถึงช่องประกอบด้วย
ที่กำลังจะเกิดขึ้นของปีนี้
โอ้โหเรียกได้ว่าเห็น ตัวเล็กๆแบบนี้นะหุ่นเพรียวๆแบบนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แต่นักขับคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ เป็นแชมป์ประเทศมาแล้วถึง2สมัยด้วยกันนะคะ ก็จะได้รับประทานนะคะถ้วยรางวัลด้วยนะ
มาถึงช่วงท้ายของรายการกับของสมนาคุณอาทิตย์นี้รับไปเลยหมวกผ้าสักหลาดตัดเย็บอย่างดีสีดำแดงจากดาคอนไว้ใส่อวดสาว เพียง5สายเท่านั้นหลังจบรายการด้วยการพิมพ์ชื่อที่อยู่ที่เราสามารถส่งพัสดุไปรษณีย์ไปถึงตัวท่านแล้วส่ง SMS มาที่เบอร์ 081-555-8741 และขอสงวนสิทธิ์เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ